ເຮັດວຽກຢູ່ໄທໜຶ່ງເດືອນໄດ້เงินจักล้านกีบ มาเบิ่งกันเลยจากที่ก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงคลิปไปบอกว่าเดือนนี้เราก็ได้เงินกันประมาณ
นับโชว์มันดินับโชว์มันดิ
สองหมื่นเก้าพันแล้วก็มีพี่ๆคนไทยถามเข้ามาว่าถ้าเป็นเงินลาวตกถึกเท่าใดซึ่งว่าอัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละมื้อมันก็บ่คือเก่าเด้อ
โดน โดนโดนตัวเปิดแล้ววันเนี้ย พันด้วยนะครับ
อิงตามอัตราแลกเปลี่ยนในมื้อนี้ หนึ่งพัน บาทเท่ากับ หกแสนเจ็ดหมื่นเราก็จะเอาจำนวนเงินไปคูณให้เรทเงินก็จะได้อยู่
มันนี้นายนับโชว์มันดิ
สิบเก้าล้านสี่แสนสามหมื่นกีบเด้อ บอกก่อนว่าอันนี้ยังบ่ได้หักราย
ก็เพราะพวกเอ็งทำนิสัยต่ำๆอย่างงี้ไง ถึงไม่ได้มาทำงานในประเทศไทย กับสบายดี สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับพี่น้องนะครับผมนะเบิ่งพฤติกรรมนะครับของชาวเขมรนะครับเนาะที่นะครับกระทำนะครับกับเงินนะครับหรือว่าธนบัตรนะครับของ อ่าประเทศไทยนะครับผมเนาะก็คือได้เงินมานะครับบางคนก็เอาไปฉีกนะครับบางคนก็เอาไป นะครับเอาไปเช็ดเท้านะครับผมเนาะเอาไปเช็ดที่ตำนะครับบางคนก็ นะครับไล่เงินมานะครับนะเอารองเท้าตีนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะคือบ่นำกับบ่เข้าใจคือกันนะครับเงินนะครับ เงิน เป็นสิ่งที่นะครับประทังชีวิตเป็นสิ่งที่เลี้ยงชีวิต เลี้ยงครอบครัวนะครับชาวเขมรนะครับผมนะให้เบิ่งนะครับให้เบิ่งนะให้เบิ่งลาวนะครับให้เบิ่งพม่าเป็นตัวอย่างเวลาเขาได้เงินเขาเฮ็ดแบบใดเขาดีใจ นะครับเขายกมือไหว้แต่พฤติกรรมของชาวเขมรเวลาได้เงินบาทนะครับหรือว่าเงินไทยเนาะธนบัตรไทยนะครับไล่ไปแล้วเอาไปฉีกเด็ด นะครับเอาไปย่ำยี นะครับนี่แหละ ย้อนพฤติกรรมแบบนี้แหละ นะ พวกเองถึงบ่ได้เฮ็ดงานในประเทศไทย นะพอได้เฮ็ดงานในประเทศไทย กลับเฮ็ดนิสัยแย่ๆเฮ็ดนิสัยต่ำๆแต่พอวันนี้บ่ได้เฮ็ด งานในประเทศไทย นะครับกลับอ้อนวอนขอความเห็นใจ อยากให้อ่าพี่น้องชาวไทยเปลี่ยนใจ อยากจ้างต่ออยากให้จ้างต่ออยากอยู่ในประเทศไทยต่อ แต่ในวันนั้นเป็นอย่างถึงบ่คิดถึงบ่สำนึก นะครับ นะวันนั้นเป็นอย่างถึงบ่คิดถึงบ่สำนึกแต่วันนี้ มาสำนึกในวันนี้ มันก็สายเกินไป นะกับพฤติกรรมแย่ๆนะครับนิสัยต่ำๆของชาวเขมรที่ว่านะครับ เฮ็ดนะครับผมเนาะอ่าเฮ็ดกับเงินเงินบาทไทยนะครับ โอ้ยแบบนี้ล่ะพี่น้องรับรองว่าหาเงินกะบ่ขึ้นบ่เกินนะครับถ้าไปเฮ็ดนิสัยแบบนี้ นะครับไปหาเงินอยู่ไสนะครับต่อให้ไปหาเงินอยู่นะอยู่มาเลบ่มาเลเซียบ่ที่ว่าต้อนรับเอาแรงงานเขมรตอนนี้นะครับต่อให้ไปเฮ็ดอยู่พุ่นก็ไปเฮ็ดโลดถ้าว่าเฮ็ดนิสัยแบบนี้ไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็แล้วแต่นะครับถ้าเฮ็ดนิสัยแบบนี้เฮ็ดนิสัยแย่ๆ ไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็บ่รอด นะครับ บ่รอดนะ นี่ยังดีนะครับผมนะ ยังอยู่ในประเทศไทย ถ้าไปเฮ็ดอยู่หม่องอื่นนะครับ บ่แน่เด้นะครับ เขาอาจจะนะครับ ปุ้มถิ่มก็ได้นะครับ นะ เขาอาจเผลอๆอาจจะตุยนะครับ เผลอๆอาจจะตุยถิ่มก็ได้นะ ถ้าไปเฮ็ดนิสัยแย่ๆกับประเทศอื่นนะครับ แต่นี่ก็โชคดีแล้วนะ ที่ว่าเฮ็ดนะครับ ใส่กับ อ่า ทางประเทศไทยนะครับ อย่างน้อยก็เจ้าก็ตามจับนะ ตามจับนะครับ นี่ล่ะ วันนี้บ่าวลำก็ขอฝากถึงแรงงานเขมรนะครับ ที่ว่ามาเฮ็ดงานนะครับ ในประเทศไทยเนาะ และในวันนี้คิดได้นะครับ ก็สายเกินไป เพราะว่านะครับ ทางพี่น้องชาวไทยเนาะ ก็บ่นะครับ บ่รับแรงงานเขมรแล้วนะครับ นะ ก็คือผลักดันกลับบ้านกลับประเทศอย่างเดียวนะครับ และเฮ็ดให้ชาวเขมรนะครับผมนะ ตอนนี้นะครับ ตกการตกงาน นี่แหละ ในวันที่ว่าได้เฮ็ดงานนะครับ ก็บ่คิดนะครับ ก็บ่คิด แต่ในวันนี้นะครับ กลับมาคิด คิดได้ก็สายเกินไปนะครับ เพราะว่าทาง อ่า ทางประเทศไทยนะครับผมเนาะ ยกเลิกนะครับ สัญญาว่าจ้างทางแรงงานเขมรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะ เฮ็ดให้ชาวเขมรตอนนี้นะครับ ตกที่ระกำลำบาก บ่มีงานเฮ็ดนะครับ บ่มีเงินใช้ บ่มีเงินจ่ายนะครับ นะ กลับไปประเทศก็ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยคือเก่า ต่อให้ลักลอบเข้ามานะครับผมนะ ถ้าบ่มีบัตรนะครับ ก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดงานได้นะ บ่มีผู้ใดจ้างนะครับ บ่มีผู้ใดจ้าง ถึงจ้าง นายจ้างก็โดนนะครับ นายจ้างก็โดนนะ นะครับ เบิ่งนะ ให้เบิ่ง เบิ่งแรงงานพม่า เบิ่งแรงงานลาวเป็นตัวอย่างนะครับ อย่าไปเฮ็ดนิสัยต่ำๆแย่ๆแบบนั้นนะ อันนี้บ่าวลำก็ขอฝากถึงแรงงานเขมรนะครับ ฝากถึงแรงงานเขมรทุกคนนะครับ ที่เฮ็ดนิสัยแย่ๆกับนะครับ กับทางประเทศไทยนะ ให้เบิ่งแรงงานลาว แรงงานพม่าเป็นตัวอย่าง เวลาเขาได้เงิน เขาเฮ็ดแบบใด เขายกมือไหว้ เขาดีใจ เขาได้เงินก้อนนั้นมา เพราะว่าเงินนั้นได้มาด้วยเหือแฮงนะครับ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยความตั้งใจ แต่ชาวเขมรทำงานได้เงินมา เอาเงินไปฉีกดิ้นนะครับ เอาเงินไปเหยียบย่ำ เอาเงินไปเช็ดเท้า ไปเช็ดตีน ไปเช็ดที่ตำนะครับ เอาเงินมานะครับ เอารองเท้ามาตี เพราะว่าในรูปเงินนะครับ ในเงินนั้นน่ะ มีรูปนะครับ พระมหากษัตริย์นะครับ พระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งทุกคนก็เคารพนับถือ ทุกคนก็กราบไหว้นะครับ นะ บ่แม่นแต่คนไทย คนลาวเองนะครับ ก็เคารพนับถือพระองค์ท่านเหมือนกัน เพราะว่าพระองค์ท่านนะครับ ไปช่วยเหลือประเทศลาวหลายอย่าง ไปช่วยเหลือคนลาวหลายอย่าง เฮ็ดให้คนลาวเนี่ยฮักแพงเพิ่น เคารพนับถือเพิ่น บ่ต่างกับคนไทยนะครับ แต่ว่าชาวเขมรนะครับ เอาพระองค์ท่านไปย่ำยี ไปพาดพิง ไปเว้าในไปเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีนะครับ เฮ็ดให้คนลาวหลายคนก็บ่พอใจคือกันนะครับผม นี่แหละถ้าเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้ต่อให้ไปหาเงินอยู่ไสก็แล้วแต่บ่มีทางที่จะเจริญนะครับ เงินต่อให้บ่แม่นเงินประเทศของพม่า เอ่อ บ่ ต่อให้บ่แม่นเงินประเทศของเขมรนะครับ ก็บ่สมควรที่จะย่ำยีแบบนี้ เงินทุกประเทศ เงินทุกสกุล ย่อมมีค่าในตัวนะครับ ย่อมมีคุณค่าในประเทศของนั้น ของประเทศนั้น เปรียบก็คือเงินเขมร มีคุณค่าในประเทศของเขมร แต่สำหรับเงินบาทบ่ได้มี บ่ได้มีค่าตั้งแต่ในประเทศไทย ในประเทศลาวก็มีคุณค่าคือกัน นี่แหละ อยากให้ชาวเขมรจำไว้ ก่อนที่จะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ ก่อนที่จะตัดสินใจเฮ็ดหยังก็ได้ ให้คิดถึงแบบนี้ เพราะว่าย่ำยีหัวใจ คนไทยก็บ่ได้มีเพียงแต่คนไทยเท่านั้นที่เสียใจนะครับ คนลาวเองก็เสียใจนะ เพราะพระมหากษัตริย์ พระองค์ท่านไปช่วยเหลือคนลาวนะครับ หลายนะครับ เฮ็ดให้คนลาวเนี่ยนะครับ มีที่ทำมาหากิน ไปช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ ไปสร้างโรงเรียนให้กับประเทศลาว ให้กับคนลาวนะครับ อืม ไปสร้างอ่างเก็บน้ำให้กับคนลาวนะครับ เห็นบ่น้ำใจของเพิ่น น้ำใจของท่านนะครับ ที่ไปช่วยเหลือคนนะครับ คนลาวก็เลยฮักแพง ต่างกันกับเขมร ต่อให้ไปช่วยเหลือร้อยเทื่อพันเทื่อก็บ่เคยคิดเห็นคุณค่า และมาวันนี้มาเนรคุณประเทศไทย มาเหยียบย่ำน้ำใจของคนไทยนะครับ มาเหยียบย่ำพระมหากษัตริย์ประเทศไทยที่พระองค์ท่านเคยช่วยเหลือ เคยหยิบยื่นนะครับ ให้เขมร อ่า ในวันที่ชาวเขมรอพยพเข้ามา บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ บ่มีที่อยู่อาศัย พระมหากษัตริย์ไทย พระองค์ท่านให้ที่เพียบ ให้ที่พักพิง ให้ข้าวน้ำชามปลากิน ในวันนี้บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นคุณค่านะครับ รับรองว่าบ่มีทางเจริญนะครับ พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับ ฟังแล้วเบิ่งแล้วนะครับ คิดเห็นกันแบบใดนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ วาลัมก็จะขอฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อ ขอขอบคุณครับ